โอเคนะคะ เขาก็บอกว่าน้ำร้อนนะ น้ำร้อนเท่าไหร่อ่ะ น้ำร้อน สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะ น้ำร้อน สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม แล้วก็ยีสต์นะคะ ยีสต์ประมาณ สอง กรัมนะ แล้วก็น้ำผึ้ง สี่ กรัมนะทุกคน เขาบอกว่าให้ mix เข้าไปด้วยกันนะคะ นี่นะ ก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไปนะคะ ก็คือคนนิดหน่อยนะ มันจะได้เรื่องไหมนะ <laughs> โอ้
Use all-purpose flour, measure three hundred ninety grams and put that into a mixing bowl.
จากนั้นเขาบอกว่าใส่แป้ง อันนี้มันกี่กรัมอะใส่แป้งสามร้อยกรัมนะ แป๊บหนึ่งนะชื่ออันไหนแป้งอะโอเค แป้งอยู่นี่ สามร้อยกรัมนะคะ แป้งสามร้อยกรัม ใส่ลงไปในถาดเลย แล้วก็ แล้วเขาก็บอกว่าเพิ่มแป้งไว้อีกสองร้อยกรัมนะ ไม่รู้หยิบแป้งผิดแป้งถูกนะ ไหนอะสองร้อยกรัมนะทุกคน หมดพอดีนะ โอเคมันเกินอะเขาเขียนรีสองร้อยห้าร้อยเก้าสิบแต่ทำไมห้าร้อยเก้าสิบโอเคโอเคนะคะอันนี้คือแยกไว้ต่างหากเนาะ อันนี้ก็คือ olive oil นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เช็คยีสต์นะคะ เช็คยีสต์ในน้ำอุ่นที่เราแช่ไว้อะว่ามันขึ้น bubble หรือยัง มันขึ้นฟองหรือยัง มันก็ขึ้นแล้วนะ เห็นไหมเห็นฟองมันลอยขึ้นไหม ใช่ไหม มันเป็น bubble เลยนะคะ
Just for the yeast mixture to sit in. Now start mixing by hand.
ล้างมือแล้วนะทุกคนล้าง
You'll find incorporate all the ingredients into a slurry.
มือแล้วนะ โอเค เอาลืมกดนะคะ เมื่อกี้ลืมกด เราก็จะเอาน้ำที่ อะไรอะผสมกับยีสต์แห้งเมื่อกี้นี้นะคะ เทลงไปนะคะ แล้วก็นวด ดูมันเหลวจัง ทุกคนมันเหลวมาก มันจะเป็นไหม มันจะเป็น Pizza ไหม มาดูกันนะ ลายนี้ดูแบบป่วนๆนะ เดี๋ยวดูต่อนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งที่เหลือลงไปทุกคน เขาบอกใส่แป้งที่เหลือลงไป แล้วก็ olive oil เกลือ สิบสอง กรัม นะคะ แล้วก็นวดต่อนะ
Keep mixing by
โอเค แล้วเขาก็บอกว่าให้นวดไปนะ ให้นวดไปเหมือนแป้งมัน มันแห้งอะ่ะ แต่มันก็ยังมีความชื้นอยู่นะ ตอนนี้คือมันติดมือมากทุกคน ไม่แน่ใจว่าต้องเพิ่มแป้งอีกไหม นี่ทุกคน ดูคิดว่าต้องเพิ่มแป้งอีกอ่ะ คือตอนนี้มันเหนียวติดมือมาก ขอเพิ่มแป้งหน่อยนะ ทำยังไงมันติดมือมาก ต้องใส่ olive oil ไปอีก ทุกคน ดูสภาพ มันคงจะเป็น Pizza เนาะเหมือนเล่นของเล่นเลย เดี๋ยวระหว่างพักแป้งอาจจะพาออกไปเดินเล่นนะอือฮึ เขาบอกว่าทิ้งไว้ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าหนึ่งชั่วโมงนะ โอเค พอแล้ว ล้างมือก่อนเนาะ